โอเคครับ วันนี้ เราจะมาแลก ป้าย ของไอ้ เรียกป้ายอะไรล่ะ เหรียญ สงครามฝ่ายครับ เหรียญเกียรติยศฝ่ายที่ได้มาจากสงครามครับ คือตอนตอนนี้ยามันหมด ยาที่เรากดอะลงวอเนี่ยมันหมดพอดี ผมเลยก็มา มันได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบป้ายนะครับ ก็จะมาดูว่าจะได้ ความดีเท่าไหร่ แล้วก็มันจะมี อันนี้มันจะมีไอ้นั่นด้วยนะ ไอ้เปอร์ ให้ค่าประสบการณ์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบป้ายเมื่อทะลุเวลเก้าสิบเก้าไปแล้ว เดี๋ยวค่อยไปลดเวลเอา ก่อนอื่นนั้นเรามีหนึ่งร้อยห้าสิบป้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาแลกเจ้ายศด้วย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อีกคลิปหนึ่ง เอาคลิปนี้ก่อน เหตุที่ว่าไม่เก็บให้ถึงพันหรือห้าร้อยให้เยอะกว่านี้ก็ ถ้าเก็บเยอะกว่านี้คลิปมันจะนานนะ ผมว่า <laughs> คลิปมันจะเกินสิบนาทีแน่เลย เกินแบบเกินเยอะอะ ก็เลยเอาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบพอครับ เพราะขนาดแรกเจ้ายุทธร้อยป้ายก็ กินเวลาเข้าไปเป็นสิบนาทีแล้ว ก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินมาก ไม่ใช่คลิปแบบตีกันที่ร้านที่แบบดูกันจนจบอะไรเงี้ย อันนี้คลิปมันถ้ายาวไปมันก็จะน่าเบื่อ ดูไม่จบ อันนี้มันจะมาเราจะมาลุ้นในนั้นกันดีกว่า อ่า ทำนองว่า มันจะมีดีสูงสุดที่เรากดได้ครั้งนี้มันจะได้เท่าไหร่ คือเรากดหนึ่งร้อยห้าสิบป้ายก็ จะได้ความดีเท่าไหร่ แต่ว่าจะมาดูว่าระหว่างนั้นนะแต่ละแต่ละเอ่อ แต่ละเหรียญเนี่ยมันจะมีความดีออกมาแบบพันหมื่นอะไรบ้างไหมเนี่ยเนี่ยครับมันมันน่าลุ้นตรงเนี้ยถ้าเกิดมันนานไปมันก็ น่าเบื่อ พูดมาตั้งนานแล้วเนี่ย <laughs> แป๊บหนึ่ง โอเคครับ เรียบร้อย ไปแลกกันที่ผู้คุมกฎผู้คุมกฎขาวนะครับ เดี๋ยวเราพิมพ์ดักไว้ก่อนว่ามันได้เท่าไหร่ เก้าสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง กับความดีเท่าไหร่ สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดหก เก้าเก้าจุดสี่หนึ่งกับ สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด หก โอเค ดักไว้แล้ว เราจะมาดูว่าได้เท่าไหร่นะ โอเค แรกเลย ประสบการณ์ครับ ถ้าประสบการณ์ผมก็จะไม่พูดนะ <laughs> ให้มันไปเรื่อยๆ แลกไปเรื่อยๆ ความดียังไม่ออก อ่ะ ดีมาแล้วร้อยหนึ่ง ประสบการณ์เอาอัพอัพวิวเลย <laughs> ดีมาสามสิบห้าครับ ประสบการณ์ ประสบการณ์ อี เอ็กซ์ พี ได้เปอร์ ดียี่สิบห้า ดีห้าสิบ อีกห้าสิบ อีกสามสิบห้า ห้าสิบ รอบนี้ได้ความดีรัวๆครับ นะพอทักถึงมันก็มีเปอร์มา <laughs> อ่ะเปอร์ ได้เปอร์อยู่ครับ ยังได้เปอร์อยู่ ดียี่สิบห้า มันน่าจะแบบสุ่มดีตลอดเลยนะ เนี่ยได้เปอร์มาถึง สองเปอร์แล้ว เรียบร้อย ยังเป็นเปอร์อยู่ครับ อ๋อความดีหนึ่งร้อย มาสักพันสักหมื่นให้ชื่นใจหน่อยสิ เปอร์อยู่เหมือนเดิม พอทักว่ามาสักพันสักหมื่นหน่อยมันให้เปอร์มารัวๆ อื้อหือยาวไปครับ ยี่สิบห้าความดี อ่ะเปอร์สลับกันมา อย่ามีแต่เปอร์อย่างเดียวมีความดีมาด้วย อ่ะดีร้อยหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ได้เปอร์เซ็นต์ ได้เปอร์เหมือนเดิม ห้าสิบครับความดี สามสิบห้า อันนี้มันจะมีเศษห้าอะไรด้วยนะสามสิบห้าแต่เจ้ายุทธนี่มันจะลงท้ายด้วยหลักสิบหมดเลย ห้าสิบ หนึ่งร้อย สิบห้า ห้าสิบ เปอร์ สามสิบห้า หนึ่งร้อย ห้าสิบ เปอร์ เปอร์เหมือนกัน เปอร์รัวๆ เปอร์มารัวๆครับรอบนี้ ความดีมาบ้างเด้ สามสิบห้า ห้าสิบ สามสิบห้า มันก็โอเคอยู่ครับ แต่อยากได้แบบหลักพันบ้างอะไรเงี้ย หลักหมื่นก็ดี สามสิบห้านะเมื่อกี้ ห้าสิบ สามสิบห้า สามสิบห้า เปอร์ครับ ตึงตึงตึง พันอ๋อไม่ใช่ <laughs> ซ้อมไว้ก่อน สามสิบห้า อ่ะแสนเลย ไม่ใช่ละ ห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ เอ้ย เยอะสุดเท่าที่สุ่มมาแล้ว เมื่อกี้เยอะสุดหนึ่งร้อยนี่สองร้อยห้าสิบ ก็ได้พอสมควรนะจากที่นับนับดูนะครับ ไม่รู้กับเจ้ายุทธอันไหนจะได้เยอะกว่าเดี๋ยวเราก็ไปดูกันอีกคลิปหนึ่งนะ อ่ะ สองร้อยห้าสิบ สองครั้ง ห้าร้อยแล้วสองครั้งนี้ ก็ได้เป็นพันหลายพันอยู่นะ เข้าข้างตัวเองไว้ก่อน สิบ ยี่สิบห้า ห้าสิบ สิบ ไอ้ที่เป็นปืนเราไม่พูดนะ <laughs> เพราะมันออกมารัวๆ เหมือนเดิมตลอด อือฮึ เปิดออกรัวๆเลยครับ อ่ะ มาห้าสิบ โอเค ห้าสิบ ยังเป็นเปอร์อยู่นะ สามสิบห้า ยี่สิบห้า นี่ขนาด เราพูดไปประมาณหนึ่งนาทีนะครับ พูดก่อนเข้ามา เอ่อ เข้ามาแรกเนี่ยประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะ นี่สุ่มไป ก็เก้านาทีนะ นี่ถ้าเกิดมากกว่าร้อยห้าสิบป้ายนี่โอ้โห เบื่อกันไม่ข้างนะครับ ปิดคลิปไปเลยแบบแบบเนี้ย <laughs> ห้าสิบครับ สามสิบห้า เปิดนะ หนึ่งพันมาได้ สิบห้า ถ้าเก็บวันละสิบห้า วันละสิบห้าป้ายนะครับ คือเข้าไป ไอ้วันไม่ใช่เป็นป้ายดิ ลงกับเจ้ายุทธตลอดเลย เก็บวันละสิบห้าเหรียญเนี่ย เข้าไป สามรอบ วอสามรอบนะ สองทุ่ม สามทุ่ม แล้วก็เที่ยงคืนเนี่ย ก็สิบวัน ก็มาดูกันว่า คร่าวๆว่าเรา นี่ก็คือจะเข้าไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่เข้าไปตีเล่นแบบผมเอานะ สองร้อยห้าสิบครับนี่ สองร้อยห้าสิบออกสามรอบแล้ว ไม่คิดจะออกสักพันมาสักรอบอะ <laughs> อ่ะ หมดแล้วนะ ห้าสิบ โอเค หมดครับ ห้าร้อยห้าสิบป้าย ร้อยห้าสิบเหรียญ ออกมา ไม่อยากยุ่งแล้ว <laughs> มาดูว่าเมื่อกี้เราได้เท่าไหร่นะ เก้าสิบเก้าเปอร์ สี่ เก้าสิบเก้าจุดสี่หนึ่งเปอร์ ขึ้นมา สิบห้าจุดห้าหกเปอร์ ก็ประมาณ สิบกว่าเวลนะครับ สิบกว่า เอ้ย สิบกว่าเปอร์ ไม่ใช่สิบกว่าเวล ขึ้นเวลร้อยสิบห้า สิบห้าเปอร์ สิบห้า อืม ประมาณ สิบห้า สิบหก สิบห้า ก็ คุ้มอยู่นะ <laughs> พูดถึงถ้าเกิดใครแบบลงสงครามเพื่อจะเอาเลเวลด้วย ส่วน ความดีมัน สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบหก เราก็มาดูที่ความดี สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบหก เป็น สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก แม่ลงตัวด้วย ก็ได้ดีประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ จากการแลก หนึ่งร้อยห้าสิบ ป้าย ก็ถ้าเกิดเราคิดคร่าวๆก็ สองพันห้าร้อย ล่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ป้าย ราวๆนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวไปคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะไปแลก ความดีกับเงินในเจ้ายุทธ เรามีประมาณ หนึ่งร้อยห้า ป้าย โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าอีกครับ สวัสดี